นี่ไหม
ไหน
สวัสดีจ้า พามาดูชมบรรยากาศ
โอ้ยรถมาพ่อรถมา ชิบหายแล้วไงรถมา
มันมาทางนี้
มา
มา เปล่า
ต้นตาลสมัยพ่อยังอยู่พ่อปลูกไว้ จะเอาไว้ลูก ลูกที่สุกๆนะเอามาปลูก ทีละเม็ดละเม็ด ฝังไว้ ได้บรรยากาศมากเลย เอฟ ซี นี่ก็เป็นที่นาของพี่สาวพ่อแม่แบ่งให้ ต้นตาล ที่อื่นไม่ที่แถว
นี่มึงดูมึงดูนี่
โอ้ยตาลายใหญ่เว้ย
แถวนาคนอื่นไม่มีนะเนี่ย เขาตัดทิ้ง อนุรักษ์ต้นตาล ถ้ามีลูกนะ
แม่ด้วย
อุ้ยปลา
แม่
แม่มา
ข้าว ปลาไหม มาใส่เบ็ด
เขาจะใส่ไม่ใส่ไปยุ่งอะไรกับเขามานี่
ปลาปลา
มานี่แล้ว
ข้าว ข้าวนาดำนะนี่งาม
เข้านาดำ
งามมาก
มาเร็วมานี่เร็ว
อุ้ยงู
อะไรไหนใคร
ไม่ใช่งู
มันคืออะไร
เป็นไอ้เข็มขัดแล้วมั้ง พ่อบอกว่างู
เอ้า
ไปเดิน
อย่าอย่าใกล้มากเอาดูทุ่งนาด้วย
หญ้าเยอะมาก โอ้ปลูกกอไผ่ไว้เลยนี่ เจาะบาดาลใหญ่ไว้ด้วย โอ้ โอ้ มีกอไผ่ด้วย แกมาปลูกไว้ ลุง เออ นี่แหละปลูกอย่างเงี้ยจะได้ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ